สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ หมงM2K นะครับ วันนี้เรามีรถ CHEVROLET มานำเสนอนะครับ เชฟคันนี้เครื่อง 2008 นะครับ ปี 2013 นะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง 1,900 นะครับ ราคาอยู่ที่ 328,000 บาทครับ คันนี้เรียกได้ว่าสภาพมือหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เป็นตัวสูงนะครับ
She say, do you love me?
Z71 นะ ครับ
I tell her only partly.
ภายในสวยๆเลย นะครับ
I only love my bed and my mom.
รถสวยมากครับคันนี้
Bed and my mom.
วิ่งขึ้นเขาได้สบายเลยนะครับ รถสวยมากครับ ดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ สวยมากครับ
Bed and my mom.
สนใจติดต่อนะครับ 0935184744 นะครับ ดูรถได้ที่ตลิ่งชัน ซอยสวนผัก 27 นะครับผม ขอบคุณมากครับ